สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พ้อกันในเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะคะ มื้อนี้ดูท่าจะมีแต่แดดนะ ท้องฟ้าสดใสมาก แต่เช้าเลย เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าเลยค่ะ ตะเว็นขึ้นแต่เช้าเลย เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ <laughs> ขี้ร้ายแฮง ไปเล่นน้ำขี้ตมไสมาแต่เช้าแท้ หลอดเอ้ย ปลาก่อน ดูปลาค่ะ ปลาขึ้นมาหายใจเอาออกซิเจนนะคะ กินไปหลายแล้ว แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะ เอาจริงๆ ปลาในสานี่ ป้านางบ่ได้กินเลยเด้อค่ะ ไม่ได้กินสักตัวเลยนะ ไม่ใช่จะจิตใจเมตตาอะไรแบบนั้น <laughs> ก็บ่ได้กินค่ะ ถึงจังหวะบ่ได้กินนะคะ บรรยากาศแต่ละมุมให้ดูนะคะ เอาต่อเลย ไปหมู ให้ภาพบรรยายไปก่อน ไป
ขนาดบอกอยู่ว่า เออ อันนั้นอันนี้
มา <coughs> ไป เฮ้ย โด โด มาพี้ เฮ้ย อย่าไป อย่าไป เอาแถวนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละหมู เอาเลย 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 เร็ว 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 เดี๋ยวรถบัสมา เร็ว เร็ว เอาเร็ว เร็ว เอาเร็ว เร็ว เอาเร็ว <laughs> ธรรมดา ธรรมดาต้องไม่ใช่หมู ที่ธรรมดาทั่วๆ ไปต้องไม่ใช่หมู เอาแบบ แต่ละหม่องนะ ชันๆ สูงๆ หัวทิ่ม แบบหัวทิ่มก็มี จะพยายามหลีกเลี่ยง สิพาไปหม่องที่หญ้าคันๆ หลายๆ นะคะ ท้องนี่จะเป็นผื่นแดงเต็มเลยเด้ ผิวตรงหน้าท้องของเขาจะบางมาก เอาหมูปะ คางนี่แดงจึ่งขึ่งเลยล่ะ เพราะว่าจะเอาคางเอาหน้านี่ไปถูไปดมเนี่ยค่ะ เนี่ย ดม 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 แล้วก็มีมดติดขึ้นมา <laughs> มีมดติดขึ้นมานะคะ ทำตัวเป็นเทศบาลไปได้ไอ้หมู มา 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 รถบัสใหญ่สิมาเนี่ย ไป เช้าวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 วันนี้ หลังจากอีหล่ากับครอบครัวไปธุระทางสกลนะคะ ทางบ้าน ไปธุระกลับมานะคะ คือสิบ่ได้กลับตอนเช้าๆ อะค่ะ ก็คงจะมาเรื่อยๆ นะคะ แวะไปเฮ็ดธุระหม่องหั้นหม่องนี้ เพราะญาติพี่น้องอยู่ทางพุ้นนะคะ แต่ก็กลับภายในวันนี้แหละค่ะ เดินทางกลับภายในมื้อนี้ FC คอมเมนต์ถามมาว่าน้องไปไสจั่งซี้นะคะ อ๋อ บางทีก็การไปบางเทื่อหนึ่งก็บ่แม่นว่าสิไปแล้วก็สิต้องลงคลิปลงหยังจั่งซี้ตลอด คือไปธุระไปเรื่องสำขอกสำคัญจั่งซี้นะคะ บางทีก็เป็นการเป็นงาน ก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างนะคะ มีเวลาดูน้องทั้งปีอะค่ะ ไปเบิ่งมื้อสองมื้อบ่เป็นหยังดอกมั้ง FC ก็ดู ไม่ไปไหนหรอก เอ้ย หมูกลับเถอะ กลับ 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 ไกล ไกลเกินไป <laughs> เรามาไกลเกินไป หมู กลับ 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 ไป ไป ไปลูก กลับ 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 เอ้ย วางระเบิดลูกที่สองบ่ เอาแม่ เอาแม่ ตามไอโดบ่ได้เด้ ไอโดขายาว มาละบุ รถบัสใหญ่มาละ ไป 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 โอ้ ไกลมาก มา มา ไกลเกินไป กลับ กลับลูกกลับ ป่ะ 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 เบิ่ง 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 เบิ่งเพิ่นค่ะ จะตามพี่โดพุ้น โดไปฮอดพุ้น ป่ะ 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 กลับ รถบัสใหญ่มา <laughs> มา รถบัสใหญ่มา มันสิบ่มีหม่องหลบ ไปหมู ไปลูก ไป มา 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 กลับ <coughs> ไป ไปกลับลูกไป รถมาน่ะ เห็นบ่เนี่ย เห็นรถบ่เนี่ย รถเก๋ง รถเก๋ง ทางนี้เป็นรถเก๋ง ไป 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 ไปลูกไป รถเก๋ง จับไว้ก่อน สกัดไว้ก่อน ไป กลับบ้าน เดี๋ยวโดก็มาดอก ไป กลับ มา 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 มาแล้ว อุ๊ย ไปดม เทศบาล ทำตัวเป็นเทศบาลไปได้นะโมนะ ออกไป อย่าเลี้ยว รถมา รถตู้มา นี่โด มา มา พากันกลับ มาเร็ว รถตู้มารับนักเรียนค่ะ รับนักเรียนบ้านนี้ อีก 4-5 วันนะคะ 13 กรกฎา พบพ้อกัน วันเกิดอีหล่า แต่ละมื้อแต่ละเดือน แต่ละวันแต่ละปีนะคะ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เฮาบ่สามารถกำหนดได้ว่า มื้อนี้ของทุกปีเหตุการณ์จะต้องเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง สถานการณ์ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเด้ค่ะ บ่คือเก่า เปลี่ยนไปในทางง่ายขึ้นหรือยาก หรือยากลงจั่งซี้นะ หลายอย่างก็ปรับเปลี่ยนไปค่ะ สถานการณ์ บ่ว่าเหตุการณ์ต่างๆ สิเปลี่ยนไปแนวใดก็ขอให้ฮักกันนะคะ ฮักกันแพงกันไว้ มีความรู้สึกดีๆ ให้กันนะคะ คนเฮาเกิดมา ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะไปคิดเรื่องอื่น เอาเรื่องอื่นมา <coughs> ใส่สมองนะคะ เอาเรื่องอื่นมานั่งคิดใส่สมอง ก็เสียเวลาความสุขไป เวลาความสุขคือเวลาปวดสมองนั่นแหละ เสียดายค่ะ เสียดายเวลา เรียบร้อย วันนี้เดินทางไกล ไอ้หมูหอบแล้ว หมูหอบแล้ว อย่า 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 อย่าวนกัน หยุด อย่าวนกัน อย่าวนกันสู อันนิดนึงพอใจบ่ขาด นิดนึง นี่ นี่ ไป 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 ไปเถอะ ไปเถอะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ เสือพบสิงห์ เอ้ย เสือพบหมู เสือพบหมู <laughs> สู้กัน เอารถมา รถมา หลบ หลบ ขี้ตม พอ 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 เดี๋ยวสิล้างแขนล้างขาหมูแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บอด เตี้ยๆ <laughs> บักหมูหอบ พอแล้วค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ